เชื่อเราดิ
อย่าเพิ่ง
ขอบใจมากนะลูก ของดีๆทั้งนั้นเลย มีของที่พ่อชอบด้วย
จะไปเอาของเขาทำไม ไปถึงไหนกันล่ะ กับส้มโอ ผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกัน มันจะอดใจไหวได้ยังไง เป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอน ส้มโอปีหนึ่งเทอมสองครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ผมขอโทษที่ไม่ได้บอกลุงกับป้าก่อนหน้านี้นะครับ
แล้ววางแผนอนาคตไว้ยังไง
หลังจากเรียนจบ ก็ใช้ทุนแล้วก็
ลุงหมายถึงกับส้มโอ
คบเหมือนเดิมครับ
มันต้องคบกันต่ออยู่แล้ว แต่จะคบกันแบบไหน คบกันยังไง อีกนานไหม ไม่แกคิดจะแต่งงานกับส้มโอไหม ลุงไม่ได้บังคับนะ นี่มันลูกสาวลุงทั้งคน
พ่อ เราเพิ่งคบกันเองอะพ่อพ่อจะไปถามถึงอนาคตทำไมอะให้เราอยู่ด้วยกันก่อนได้
คุณมันไม่มีความรับผิดชอบ ปล่อยให้มีหนี้สินขนาดนี้ได้ยังไง
ผมก็พยายามเต็มที่แล้ว คุณก็รู้นี่
พยายามเต็มที่เหรอ ตอนนี้งานเป็นชิ้นเป็นอันสักอันยังไม่มีเลย ถ้ารู้ว่าแต่งแล้วเป็นแบบนี้สู้ไม่แต่งดีกว่า
ว่าไง จะตอบได้ไหม ว่ายังไง ก็ออกไปเลย ออกไป มึงเอาของมึงออกไปด้วย
พ่อ
ป้าว่าชัดเจนกลับไปก่อนนะลูก เดี๋ยวพอให้ลุงเขาใจเย็นกว่านี้แล้วค่อยกลับมาใหม่นะลูกนะ
ผมขอโทษจริงๆนะครับ